ข้าวผัดพี่น้องเป็นกะละมังเลยพี่น้องค่ะข้าวผัดใส่ไข่ สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้ามาพบกับช่องสาวรันพาแซ่บเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะในสาวรันสิพาพี่พาน้องมากิน หมูสับทอดมันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ข้าวผัดใส่ไข่พี่น้องมาเป็นกะละมังเลยพี่น้องมาเป็นถาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิกินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังแรงใจกับช่องสาวด้านพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้องคะ และ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะพี่น้องคะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องคะ และกดติดตามทางแฟนเพจของสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องคะ มาค่ะมาพี่น้องหิวแล้วค่ะแจ่วพริกป่น ใส่ไอ้บักขามพี่น้องบักขามเปียก มามามาพี่น้องขออนุญาตนั่ง บ่สุภาพเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มามาพี่น้องหิวแล้วค่ะ อืม ขออภัยก็แซ่บพี่น้อง พี่น้องค่ะ ทอดมันหมูสับค่ะพี่น้อง ทำเองค่ะแต่บ่ได้ เฮ็ดวิธีทำให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม ยอด ต้องขออภัยกับเสียงเพิ่นตัดหญ้าด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นตัดหญ้าอยู่ บ้านข้างๆเนาะพี่น้องบ้านตรงกันข้ามพี่น้องค่ะ เสียงเครื่องตัดหญ้าต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ที่เสียงเขามารบกวนมาแทรกเด้อค่ะ บ้านตรงกันข้ามเพิ่นตัดหญ้าพี่น้องค่ะ อืมแซ่บ กินกับบ่าวป๊อกเหมือนเดิมพี่น้องค่ะ
พี่น้องมากินด้วยกัน
เจ็บปากพี่น้องคะปากร้อนใน ข้าวผัดนัวนัวพี่น้อง ข้าวเย็นเอามาผัดพี่น้องเสียดายข้าว แซ่บปะ ฮะ
ครับ โทษเด้อพี่น้อง
ยุงบ่พี่น้อง ก็กัดเจ็บแท้ คันๆเจ็บๆพี่น้องเอ้ยยังกัดล่ะ ขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย ปั้นบ่ค่อยสวยปานใดพี่น้อง แต่ก็กินได้พี่น้อง แซ่บคือเก่า ได้เฮ็ดพิธีธรรมให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ บ่ไหม้เด้พี่น้อง เห็นจั่งซี้ แซ่บเด้อพี่น้อง อิหยังกัดหลานสาวอรัญพี่น้องเด้อ ขออภัยเด้อพี่น้องลุกดิ้นดิ้นอยู่ ยุง ยุงหลายหลายหลาย ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้สาวอรัญก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะสาวอรัญขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะพี่น้องค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยเป็นหน้าที่นี้นะคะพี่น้องค่ะ ขออภัยค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ